คนไทยเราก็ถือประเพณีว่าการเข้าพรรษานี่คือการทุกคนจะต้องเข้าวัด ทุกคนจะต้องมาอด มาอดทน บางคนก็เลิกเหล้าสามเดือน เพราะเรียกว่าคนสังฆทานเนี่ยคนบางไผ่น้อยบางไผ่ใหญ่เนี่ยคนเมืองนนท์เนี่ยส่วนมากเนี่ย แต่ที่อื่นก็มี พอ พอวันเข้าพรรษาปุ๊บ คน คนเมืองนนท์เนี่ย อดเหล้าเลย นักเลงเหล้าที่กิน พูดจาไม่รู้เรื่องน่ะ กินแบบประเภทขาดสติอ่ะ แต่พอเข้าพรรษาแล้วอดปุ๊บเลย หยุดใครจะให้กินยังไงก็ไม่กิน เหมือนกับคนไม่เคยติดเหล้าเลย แต่วันนี้โยม วันนี้ออกพรรษาแล้วพวกนี้เคยดูเถอะ เมากันแอเลย ฉลอง ต้อนรับออกพรรษาโยม พวกนี้เมากันหนักเลย แต่วันนี้คงยังไม่กินหรอกวันนี้เป็นวันออก พรุ่งนี้ละเอาละ จากคนที่พูดรู้เรื่องกลายเป็นคนไม่รู้เรื่องนะพวกนี้ แต่เวลาไม่เมาได้ดีดี พูดจารู้เรื่องสงบ เรียบร้อย ลูกเมียก็สบายไปสามเดือน แต่วันพรุ่งนี้จะ ลูกเมียก็จะต้องเดือดร้อนอยู่กับคน ที่ไม่มีสติอยู่กับคนเมาผู้ที่พูดไม่รู้เรื่องเลย น่าเสียดายอดได้ทั้งสามเดือน แต่ว่าเก้าเดือนอดไม่ได้ ก็ไม่จริงมันน่าจะอดเก้าเดือน และไอ้สามเดือนนั้นกินซะให้เมาเต็มที่เลย ก็จะดีกว่า เพราะระยะยาวกว่ากัน ตั้งเก้าเดือนกับสามเดือน ถ้าสิ้นเปลืองเงินก็สิ้นเปลืองมากกว่ากัน แต่เขาก็มีศรัทธานะ นี่ชาวพุทธไทยเราเนี่ยมีศรัทธา แต่ว่าขาดปัญญา มีศรัทธาที่จะทำตามพระ พระเข้าพรรษาได้สามเดือน ฉันก็อดเหล้าได้สามเดือน แต่ไม่มีปัญญาว่าอีกเก้าเดือนเนี่ยเราทำไมจะต้องกินต่อไป ทำไมเราไม่อดต่อไป ทำไมเราจะต้องมาอดแต่เพราะสามเดือน เข้าพรรษาตามพระเราจะได้อะไร จริงอยู่สามเดือนเราอาจจะพ้นนรก จาก ตกกระทะทองแดงไปได้สามเดือน แต่อีกเก้าเดือนเราจะต้องไปลงกระทะทองแดงอีกเก้าเดือน เราจะต้องเอาน้ำทองแดงไปกรอกคอให้ไหม้คอไหม้ไส้ไหม้พุงอีกเก้าเดือนเนี่ย อีกสามเดือนเราจึงจะมาพ้นนรกได้ แสดงว่าเราตกนรกมากกว่าไปสวรรค์ ไปสวรรค์ที่สามเดือนจะไปลงนรกสักเก้าเดือน ไปสวรรค์ที่สามหมื่นปีไปลงนรกสักเก้าหมื่นปี ไปสวรรค์ที่ สามล้านปีไปตกนรกสิบเก้าล้านปี มันก็ยาวนานเหลือเกิน แสดงว่าคนเรานี่ก็มีสุขน้อย มีทุกข์มาก เพราะยินดีในทุกข์มากก็ยินดีในสุข